สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพลังเล็กพริกขี้หนูนะครับ ครับตัวเล็กนิดเดียวครับว่า แรงของเขาจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้นะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ วันนี้เรามาชมเทคนิคจะเอาต้นไม้นี้ลงนะครับเอาต้นนี้ลงครับ ครับเราจะลงตอนนี้เราก็ ต้องใช้เชือกโยงนะครับโยงเข้าไปอ้อม กับต้นไม้ครับอ้อมต้นไม้ต้นนี้ครับ เราดูทิศทางเราจะให้มันลงทางนี้ครับ นี่คือทิศทางของมันที่จะลง พาไปอ้อมต้นไม้ ใช้เครื่องทุ่นแรงครับเครื่องทุ่นแรงก็คือนำไปผูกกับรถครับ
ดอกล้อนี่ที่จริงมันไม่สูงมาก
ไม่สู้
มันไม่มีแท่งไงนะมันต้องรั่วได้แท่ง
มันอยู่ในร่ม ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับใช้รถดึงครับดึงเพื่อมันตึง ไม่ให้เชือกตึงครับ ไม้อัดล้อไว้ครับเดี๋ยวครับเชือกขาวครับจะตึงแล้วครับ เพื่อป้องกัน ไม้ย้อนตีกับหลังนะครับ น้ำมันนะครับก็คือเป็นน้ำมันผสม
ว่า มันต้องแก้
นะครับ นี่คือเราตัดไม่ขาดนะครับ เราตัด ไว้ไม่ขาดแล้วก็ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ใช้รถดึงครับ ใส่รถดึงครับ ครับพอรถดึงปั๊บครับ เรียบร้อยครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับ นี้เราจะมาที่เหลือนะครับ ที่เหลืออีกครึ่งต้นนะครับ เราจะเอาครึ่งนี้ลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้เราก็ได้โยงเชือกครับผ่านต้นปาล์ม แล้วก็โยงมายังรถนะครับ เราก็มาผูกที่หน้ารถนะครับ เอามาผูกที่รถ ตอนนี้กำลังผูก ครับแล้วก็ใช้รถนะครับ ดึงเชือกตึงนะครับ เราไม่ต้องใช้แรงคนดึงนะครับในการโค่นต้นไม้นะครับในการโค่นหรือตัดต้นไม้เราไม่ต้องใช้แรงคน เราจะใช้แรงรถเป็นคนดึง ครับมีเชือกครับเพื่อดึงเสร็จ เชือกก็จะตึงแล้วนะครับ ครับมีเทคนิคนะครับเรามีเทคนิคถ้าว่า กลัวว่ารถน้ำหนักไม่พอกลัวรถจะลื่นไถล เราก็เอา ขอนไม้นะครับ ขอนไม้ ใส่ไว้ที่ท้ายรถครับเพื่อให้รถมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ครับแล้วก็ตอนเราดึงเราก็ จะดึงได้ สบายนะครับ นี่ครับ เอาไม้มาถ่วงนะครับ มาบรรทุกอยู่ข้างหลังครับ เรามาดูกันต่อครับ เทคนิค การตัดไม้นะครับ เราก็ต้อง ร่อง หน้ารถครับ ครับรถยนต์เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้รถเราก็เตรียมพร้อมที่จะดึงนะครับที่จะดึงไม้ พร้อมก็เริ่มนะครับ ครับ ดึงแล้วครับ เราใช้รถดึง ต้นไม้ก็ลงตามทิศทางที่ เราต้องการครับ
โอ้ยลูกนี้ไปน้อยวะ ลูกตรงนี้ ไปได้ก็ได้